เข้ามาดูสายนิดนึงเซตแรก ลืมดูเลย โอ้โห เซตแรกนะครับ พี่สมบัติไฟฟ้านำอยู่15ต้อท็อปดีแล้วแต่ท็อปเสียเอง เจอกันเอง ทีมไฟฟ้าทีมเดียวกันนะครับ มีน้ำกินไหมเนี่ย
โยมา
น้ำก็ไม่มี
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรนี่เปิดกดใหม่
ไม่เป็นไร
น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน
ไม่ทันนี่เหนื่อยเลย
น้ำกระเป๋าอยู่ไหน
พี่ไงดี
เรา top ดีแล้วแต่เขาบล็อก four ดีนะเขาบล็อก four ไปทางคอร์ดเฉียง เดี๋ยวเวลามึงตามเดี๋ยวมึงลองตามกลางโต๊ะหน่อยมึงตามคอร์ดเฉียงมากไปเขารอดัก four แล้วยิงสองมุมหน่อยเป็นไงลูกเสิร์ฟเขารับได้ แต่กี้เราตีได้นะ
เสิร์ฟสามลูกไม่ได้
แต่กี้เราตีได้เราได้ top ดีนะเขาบล็อกซะมากกว่า ตอนเราไล่ top อ่ะเน้นลงไว้มึงเน้นมากไปเน้นออกมากมัน top เสียมันเลี้ยวออก เวลาบล็อกไป four กูสังเกตดูเขาจะบล็อกทาง four มุมเฉียงถ้าเขาตั้งบล็อกไปทาง four แต่กี้ตีได้แล้วนะ เพราะเวลาตามมันตามให้มันชัวร์แค่นั้นเองเอาใหม่เดี๋ยวไปเอาน้ำให้
ไม่ต้องพี่
เราก็มาค่ายเดียวกันนี่ ค่ายเดียวกันนะโอ้ ไปเวก ไปอยู่ตอนที่ ถ้าอยู่ใต้ก็ไปเล่นที่
แก้วน้ำให้ต่อ เกมเสิร์ฟเราชัวร์ๆต่อ
นี้แข่งไหม
ทีละแต้ม 0-2
รุ่น50 เอาโชว์ อ๋อจำนวนใช่ไหม
ดี ดีแล้วดีแล้ว
รอบแรก
0-3 ทีมไฟฟ้าทีมเดียวกันนะครับรู้มือกัน ยาวไม่ได้ยาวต้องหนัก รับผู้เสิร์ฟดีช้าๆเหนื่อยให้ได้ โอ้ ดีแล้วดีแล้ว เขาเปิดแบ็คดี 0-5 0-6 อย่าเสิร์ฟยาวเขาขึ้นแบ็คดี สั้น เคลียร์แต้มมา เล็ด ยาวไม่ได้เขาเปิดแบ็คตลอดเสียเปรียบหนักสั้นหรือยาวยาวหนัก ดี สั้นหลายจุดสั้นหลายจุด เผลอค่อยเสิร์ฟยาวหนัก 1-6 เซต2นะครับเซตแรกแพ้ไปดูสี ดี พร้อมบล็อกต่อเนื่องให้ดี รับช้าการให้อยู่เบรกได้ 6-2 ดี ให้เขา top มุมเดียวต่อมาทาง four ส่วนมากถ้าแรงมาทาง four ดีแล้วดีแล้ว แล้วเสิร์ฟช้า เขาขึ้น back มาแม่งยากว่ะ ต้องต่อเนื่องก่อน นี่ ไม่แรงไม่แรงไม่ต้องตกใจกั้นให้อยู่ โอ้โห นิดเดียว เคลียร์แต้มเช็คไปเรื่อยๆ
โอ้ไม่งงเลยว่ะ
มันหมุนมันหมุนต้องบวก โอ้โห
ไม่ถึงเลยวะพี่ไม่ได้
ขวดนี้เปล่าวะ
ไม่ได้ก็คงหาต้องไม่ถอยวะพี่ ถอยไม่ได้ว่ะเซ็งว่ะ
เวลาเขาขึ้น back มากูไม่อยากให้มันสวนแม่งลงยากถึงตีโดนก็ไม่รู้ลงไม่ลงเพราะมันหมุนไม่หมุนไม่เยอะถ้ามันขึ้น back มาเราต้องพยายามตีต่อเนื่องให้ดีก่อน โฟเขาส่วนมากยิงมาทางโฟมึงนะ
ครับ
แล้วก็ไม่แรงอย่าถอยมันตีติดหมุนโค้งเฉยๆยิ่งถอยยิ่งห่าง
อืม
เสิร์ฟยาวไม่ได้เขาขึ้น
ถอยไม่ได้
back ดีเว้ย ถ้ายาวต้องหนักหนักลึกหรือไม่ก็ต้องเสิร์ฟสั้นทั้งสองจุดโฟสั้นหนักเบา
ห้ามถอยครับพี่
ถ้าจะเสิร์ฟยาวหนักต้องหนักลึกยาว แต่เขาเปิด back มานั่นแหละเราจะเสียละเสียเปรียบเลยเพราะว่ามันไม่รู้หมุนไม่หมุนกูอยากให้บล็อกไปก่อน
ครับ
แล้วก็ไล่โฟเวลาเขา top มันไม่แรงเนาะมันติดหมุนเนาะพยายามดักอย่าถอยมากแต่เทียบบล็อกอยู่
ใช่ผมไม่ถอยผมถอยอย่างเดียวเลยพี่
ต้องไม่ถอยเขาไม่แรงเขาติดหมุนตลอด
ครับ
เป็นไงลูกเสิร์ฟเขาพอได้
ถอยเยอะไป ถ้าเสือรับได้อยู่
ลูกเสิร์ฟรับพอได้ให้ได้รับให้อยู่
เราเก่งอ่ะพี่
ไม่ต้องไปเก่ง
เก่งจัดเลย ไม่กล้าตีว่ะคือไม่ค่อยมาเขารู้แล้วผม
เขา top เขา top ไม่ค่อยมามึงต้องเข้าไปบวกลูกเขาชอบแบบโด่งๆหมุนๆมาอ่ะ
ห้ามถอยช้าไว้
เอาใหม่ถ้าไม่ดีเดี๋ยวทำเอานะ
ครับพี่ได้
เกมเสิร์ฟเราเน้นๆเบรกเกมเสิร์ฟให้ได้ได้อยู่ตีได้อยู่ เซต3รู้มือกันอยู่ครับทีมการไฟฟ้าด้วยกัน พี่บัตรนำอยู่2-0นะครับ ต่ออะไรท็อปดีอยู่ สุดๆเลย อย่ากัก 0-1พร้อมเรื่อยๆต่อเนื่องให้ดี1 เท่า ดี 1-2รับช้ารับช้า ไอ้ยะโอ้โห สวนไปสวนมา บวกลูกหน่อยต้า ช้าๆชัวร์ๆทีละแต้ม 3-1ตีได้ตีได้ เขาเหนียวแน่นดี คอมจังหวะไปหน่อยดีแล้วดีแล้ว เอาทีละแต้มทีละแต้ม 3-2เกม3โดนนำอยู่ 2-0ก็ตีดีแต่เขาเหนียวแน่น ดี 2-4ช้าช้า รับช้า ดี เบรกเกมเสิร์ฟได้ลุ้น 2-5โอ้โหเสิร์ฟแฟตพัดมุมเฉียง ชัวร์ๆไม้3สั้นๆ 5-3ขอแต้มหนึ่ง พอได้ลุ้นเกม4รอดเว้ย เขาเปิด back อย่างดีเลยเสิร์ฟยาวไปเขาเปิด back ก่อนเสมอ เขาเป็นคนที่ตี back ดีนะกับ fore ทางดี 6-3โอ้โห โอ้โห ดีแล้วเฮ้ยรับผู้ช้าด้วยไหม 4-6รู้ทางหมดเลย โอ้โห 5-6เหนื่อยเหนื่อย โอ้โห ตาตา เหนื่อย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  ไล่ท็อป วิ่งท็อปไปเขารู้ทางหมดเลยเนาะเขาบล็อกติดโฟหมดเลยที
รู้พร้อมกันพี่ไม่แปลก
นะ ยิงเข้า back มาเลย ไอ้ตะกี้ได้แต้มจากการที่ท็อปหมุนโด่งเข้า back เนี่ย ถ้าลูกวิ่งไปหาเขาบล็อกดีแต่ถ้าลูกย้อยมาเขาบล็อก back ไม่ดี ถ้าติดหมุนเข้า back ติดบุญเข้า back ก่อนแล้วก็เลือกยิง back กับ fore สลับกันตอนนี้มึงยิง fore มากกว่าแล้วเพราะเราดัก
เยอะมากไป
fore พอเราดัก fore เขาดักพา fore มึงออกตัวนู่นเลยมึงเสียเปรียบเลยตรงนี้ นอกจากว่ามึงจะต้องชัดเจนมากที่จะยิงให้หายยิงเข้า fore
ได้
ตอนนี้ก็คือเขาเสิร์ฟแฟตแล้วเขาจะ top มุมตรงหา fore มึง
ครับ
เขาเสิร์ฟแฟตพอมึงยกไปปุ๊บเขา top มุมตรงเสมอไปทาง fore มึง
ครับ
รอดักได้เลยแล้วก็เรียเกมเขาเสิร์ฟมามึงไม่ต้องนั่นเนาะรับเสิร์ฟช้าเช็คถ้ายาวมา top ก่อน
ครับ
เกมเสิร์ฟมึงถ้ามึงเสิร์ฟยาวไปคือขึ้น back ตลอดเลย อย่าให้เขาขึ้น back ได้ก็ต้องพยายามเสิร์ฟสั้นเสิร์ฟให้เลี้ยวมาเส้นกลางขาวดูนะหรือไม่ก็เสิร์ฟสั้นเข้า fore หนักเข้า back สั้นห้ามยาวปิ่นนะเขาขึ้น
งามยาว
back มามึงเสียเปรียบเนี่ย
งามยาว
ล็อตเนี่ยขอแต้มเลย
ได้
เอามา6 เท่า ล็อตนี้ขอแต้มหนึ่ง เขารู้ทางหมดเลยเขาบล็อกอยู่หมดเลย เราเป็นรองนิดนึง เขาเหนียวแน่นเรา top เสียเอง ซ้อมด้วยกันนะครับทีมไฟฟ้าด้วยกัน ทีมไฟฟ้าถ้วยกอถ้วยขอเขานะ6 เท่า
เอาไว้ก่อนก็แล้วแต่เรา ขึ้นราคาดิเอา
ดีนั่นแหละก็ ดึง stroke ช้าเขาจะบล็อกไม่ดี ถ้า top พุ่งใส่เขาเขาบล็อกอยู่หมด 7-6 เน้นๆอีกแต้มหนึ่งนะ ขอดูเกม4หน่อย อย่าถอยมาก ที่นู่น7 เท่า เฉยช้า ลักกี้ โชคดีเขาเสิร์ฟเสียให้ 7-8 ช้าๆเบรกให้อยู่ 7-8
คู่ที่101ธีรพันธ์พัฒนาเจริญศิลป์
ท็อปโคตรหมุน
คู่ที่109
เซต3นะครับโดนนำ2-0เซต3 8 เท่า ชัวร์ชัวร์เอามาทีแต้ม
คู่ที่99
เล็ด
คู่ที่98ธีรพันธ์แก้ว
ตีดีระดับหนึ่งแต่เขาบล็อกเหนียวแน่นมาก
คู่ที่108ณัฐวุฒิแก้ว ผู้มีรายชื่อดังกล่าวให้เวลา5 นาทีให้
โอ้โห บล็อกอยู่ ดีแล้วดีแล้ว เปลี่ยนมุมยิงหน่อยเฮ้ย ดีแล้วดีแล้วเอาใหม่ ยาวๆยาวท็อปเขาโฟติดหมดเลย โอ้โห โฟเขาทางดีไปทางโฟเรา18ไม่เป็นไรดีแล้ว เบรกให้ได้แต้มหนึ่ง เออ บวกเข้ามาบวก ลูกไม่ไปหาเขามาบวก ได้ลุ้นอยู่ รับไปช้ารับไปช้า เช็คให้ดี19โอ้โห แบ็คเสียเอง โอ้เสียดายมาดูช้าไปหน่อย ดูต้นเกมหนึ่ง ตีมันดี เขารู้ทาง บล็อกท็อป รู้ทางท็อปอยู่หมดเลยอะบล็อกอยู่หมดเลย
มันตีไปตรง
ตีดีแล้ว
โอ้ยแม่งไม่มาเลย
ใช่ ตีดีแล้วก็
โค้ชมาแล้ว
โอ้ยเสียดายว่ะ
ได้ท็อปได้ไล่
ต่อไป
ได้ลูกเดียวพี่ลูกแรกเข้ามาลูกสองก็อยู่เลย
บล็อกไม่ไปหาเรา
ห่างกันเยอะ เยอะไป
ลูกอยู่ อ่ะเดี๋ยวมาดูต่ออีกทีตอนบ่าย 2นะ โอเคโอเค ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ มันเดี๋ยวไล่ท็อปอยู่คนเดียวเลยเขาบล็อกอยู่ นี่สนามธรรมศาสตร์รังสิตโต๊ะวอร์มเราเพี้ยเยอะ ผมแข่งพรุ่งนี้นะครับบ่าย 3เดี่ยวและคู่ วันนี้แข่งจำกัดมือ rookie แล้วก็ทั่วไป เดี๋ยวดูต่อนะครับตอนบ่าย 2เดี๋ยวถ้าบอยแข่งก็จะไลฟ์บอยด้วยโอเคโอเค